ตลาดพระเครื่องตลาดใหม่กับปรุงนะฮะพื้นที่ตลาด ในจังหวัดเพชรบูรณ์เนาะอันนี้เป็นเทศบาลเมืองนะครับก็
ไอ้ร้านค้าข้างในนี่เขาไปอยู่ไหนครับช่วงทำ
ตอนนี้เขาข้างในไม่ค่อยมีแม่ค้าแล้วพี่เขาออกกันหมดใช่
อ๋อ เขาก็เลยปรับปรุงใหม่เนี่ยเหรอ
ใช่เขาปรับปรุงข้างล่าง
อืมคือปกติมันก็ไม่มีร้านอยู่แล้ว
ใช่มันไม่ต้องมีส่วนมากมีแต่พระ
อ๋อ มันเงียบเหรอหรือว่าไง
ใช่มันเงียบ
แต่ร้านค้าข้างนอกก็มีอยู่เนาะ
ข้างนอกมีปกติข้างในไม่มีร้านค้า
แต่ชั้นบนเขาไม่ได้ทำใช่ไหม
ทำ
ทำเหรอ
ข้างบนเขาก็ปรับปรุงข้างบนทั้งหมดเลยนะของตลาดแต่เขาก็จะทุบรอบนอกออกไปอยู่ข้างใน
อ๋อ อ๋อต่อไปข้างข้างนอกนี้เขาก็ไม่ให้ทำไม่ให้ขายละ
แต่สายกลางนี่ยังมีเหมือนเดิม
อ๋อ
เฉพาะข้างตามล็อก
ที่ทำไปได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับด้านล่างนี้มีการติดประตูม้วนนะครับปูกระเบื้องนะครับเป็นอันนี้เป็นโซนพระเครื่องนะครับเดี๋ยวผมจะมีภาพให้ดูแล้วก็มีข้อมูลบางช่วงบางตอนที่ผมเข้าไปคุยกับแม่ค้าโดยรอบนะฮะเนื่องจากว่าตัวอาคารเนี่ยของ พื้นที่ตลาดเดิมเนี่ยมันไม่ได้ใช้งานเลยชั้นสองก็มีรอยของนกมูลนกเต็มไปหมดนะครับแต่ว่าจะมีการปรับปรุงทั้งสองชั้นนะครับก็มาดูว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับส่วนถ้าเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปถ่ายบรรยากาศให้ดูนะฮะคือการพัฒนามันเป็นสิ่งดีนะครับเนาะเราไม่อาจจะฉุดรั้งความเจริญได้นะฮะต้องสนับสนุนอย่างมีสตินะฮะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการออกความคิดเห็นต่างๆนะครับเพราะกว่าจะสร้างได้กว่าจะทำอะไรได้มันผ่านขั้นตอนที่ค่อนข้างยากนะครับแต่ถ้าทำแล้วมันดีมันก็น่าทำแต่ถ้าทำแล้วไม่ดี ก็ต้องมาดูว่าไม่ดีเพราะอะไรใครเดือดร้อนนะครับเนาะ